ครับเรียนสื่อมวลชนนะครับ ก็ตามที่ผมได้ยื่นไปนะครับมันเป็นกรณีคดีโตโยต้าที่ทุกท่านทุกท่านคงจะพอทราบอยู่แล้วว่า เป็นประเด็นที่เกี่ยวพันกับการรับสินบนนะครับซึ่งเกี่ยวพันกับผู้พิพากษา นะครับจำนวนสามรายนะครับ ซึ่งเป็นกรณีที่เราทราบนะครับจากต่างประเทศจากสหรัฐอเมริกา ผมเองในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลนะครับได้ยื่นเรื่องนี้เพื่อให้ทางกรรมาธิการการ ทุจริตคอร์รัปชันนะครับซึ่งเป็นกรรมาธิการที่จะทำหน้าที่ในการตรวจสอบ ในกรณีการทุจริตต่างๆจำนวนมากนะครับซึ่งผมเองก็หวังว่าจะมีการตรวจสอบนะครับในประเด็นดังกล่าวต่อไปนะครับหนังสือที่ผม ส่งมานะครับมันก็จะมีรายละเอียดที่เป็นทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษซึ่งเป็นประเด็นที่หลายๆท่านคงจะทราบแล้ว ผมทิ้งท้ายนิดเดียวว่า กรณีนี้นะครับเป็นกรณีที่มีความสำคัญ เป็นกรณีที่แสดงให้เห็นว่าความยุติธรรมกระบวนการยุติธรรมของประเทศเรานะครับในท้ายที่สุดเนี่ยจะเป็นมรรคเป็นผลหรือไม่เนี่ยกรณีนี้จะเป็นเครื่องชี้วัดที่สำคัญ เรามาทราบว่ามีการทุจริตคอร์รัปชันเรามาทราบว่าจะมีการรับสินบนที่เกี่ยวข้องกับผู้พิพากษานะครับจากต่างประเทศดังนั้นผมก็คิดว่าอยากให้ทางกรรมาธิการนะครับช่วยตรวจสอบเรื่องนี้คู่ขนานต่อไปแล้วก็ขยายผลให้มากที่สุดเพื่อเป็นหลักประกันให้กับกระบวนการยุติธรรมของไทยต่อไปนะครับ
ครับขอบพระคุณครับ ก็เพิ่งได้รับในวันนี้นะฮะ เราถือว่าเราเป็นฝ่ายนิติบัญญัติ ในการที่จะตรวจสอบฝ่ายบริหาร นะฮะ หรือฝ่าย ตุลาการก็แล้วแต่นะฮะ แต่ว่า ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าวรรคสี่เนี่ยเขายกเว้น ในการ พิจารณาพิพากษาคดีของตุลาการและการบริหารงานบุคคลของศาล แต่ผมฟังแล้วในกรณีนี้ไม่ใช่นะครับ ก็เป็นการตรวจสอบคู่ขนานกันไปนะซึ่ง รายละเอียดผมยังไม่ทราบ ผมในฐานะประธานก็รับเรื่องไว้เพื่อดำเนินการต่อไปแล้วก็จะมอบให้คุณพิชัยเนี่ยนะครับ เป็นผู้กำกับการที่รับผิดชอบต่อนะฮะ รายละเอียดเดี๋ยวค่อยว่ากันนะน้องจะคุยอะไรสักนิดนึงเชิญ
เรียนพี่น้องสื่อมวลชนที่รักและเคารพครับเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ทำให้ประชาชนนั้นรู้สึกไม่สบายใจ ไม่ว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงจากที่สำนักข่าวต่างประเทศ และทางผมและกรรมาธิการปปชก็รับเรื่องวันนี้ก็ยังไม่สรุปว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริง แต่เป็นเรื่องที่เราจะต้องหาความจริงร่วมกันกับสำนักงานศาลยุติธรรม เพื่อที่จะหาความจริงให้ปรากฏ ถ้าไม่จริง ถ้าไม่จริงนะครับเราควรจะต้องดำเนินคดีแก่ผู้ที่ใส่ร้ายให้เสียหายแก่กระบวนการยุติธรรมของไทย แต่ถ้าจริง ตามที่สำนักงานศาลยุติธรรม ได้ประกาศว่าได้ตั้งคณะทำงานอยู่สองชุด ชุดที่หนึ่งเป็นเลขาธิการของสำนักงานศาลยุติธรรมชุดที่สองเป็นประธานเป็นเกี่ยวกับผู้พิพากษาศาลฎีกาผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ที่ตรวจสอบ กรณีอย่างนี้ก็เป็นสิ่งในแง่ดีแต่ผมคิดว่าอยากจะให้เป็นชุดที่ใหญ่กว่านี้นั่นคือประธานศาลฎีกาน่าจะเป็นประธานเองและผู้พิพากษาศาลฎีกา ตัวแทนผู้พิพากษาศาลฎีกาตัวแทนผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ตัวแทนผู้พิพากษาศาลชั้นต้นเพราะเป็นสถาบันของ ตุลาการจะต้องเข้ามาน่าจะดูแลเหมาะสมกับ บุคคลที่ถูกตั้งข้อสังเกตและผมยังให้เกียรติ ว่ายังไม่สรุปว่าเป็นยังไง ถ้าเป็นอย่างนั้นได้จะเป็นองค์กรที่ดี ถ้าเกิดว่าจริง โฆษกศาลยุติธรรมได้แถลงบอกว่าจะดำเนินการทางวินัย ผมคิดว่าแค่นี้ถ้าจริงพอหรือไม่ตรงนี้ตั้งข้อสังเกตนะครับ จะเป็นโทษอะไรก็แล้วแต่ไม่รู้ถ้าจริงนะครับ ถ้าจริงนั่นก็แสดงว่าองค์กรศาล ตุลาการนั้นก็จะมีปัญหาว่าสามารถถูกแทรกแซงได้หรือไม่ นั่นคือในเชิงโครงสร้างนั้นจะมีการตรวจสอบสมดุลภายในของศาลตุลาการอย่างไรจะต้องมีการชี้แจงออกมาหรือไม่จริงหรืออะไรก็แล้วแต่ต้องพยายามชี้แจงว่ากระบวนการตรวจสอบให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นยังไงบ้าง ผมคิดว่าถ้าทำอย่างนี้ มันก็ทำให้ความน่าเชื่อถือฟื้นฟูความ เชื่อมั่นกับประชาชนกลับมาในกระบวนการยุติธรรมของบ้านเราเราเคยมีก่อนหน้านี้นะครับคดีชนดาบตำรวจ ทั้งต้นน้ำกลางน้ำคดีคุณสมบัติของ รัฐมนตรี ซึ่งก็มีความวิพากษ์วิจารณ์อย่างสูงนั่นมันมันบ่งบอกถึงกระบวนการยุติธรรมของไทยนั้นมีข้อที่จะต้องให้มีการโต้แย้ง ดังนั้น ผมคิดว่า ถ้าเราทำขึ้นไปโดยตอนนี้ผมไม่ได้คิดอะไรเลยว่าถูกผิดอะไรดูข้อเท็จจริงจริงๆแล้วลองสอบเรียกมานะครับ ในส่วนของกรรมาธิการปปช เรา ก็ในฐานะองค์กรเดียวที่มาจากประชาชนมาเป็นสภาผู้แทนราษฎรองค์กรเดียวเลยนะครับในขณะนี้นะครับเราก็ทำหน้าที่ในการตรวจสอบ มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ของรัฐธรรมนูญก็บอกว่าเป็นเรื่องของคดีที่จะต้องห้ามตรวจสอบเป็นเรื่องของบริหารบุคคลตรวจสอบแต่ตอนนี้กรรมาธิการปปชตรวจสอบเรื่องการทุจริตโดยชอบหรือไม่ทำลาย ความเชื่อถือของกระบวนการยุติธรรมหรือไม่ดังนั้นการตรวจสอบควบคู่กับสำนักงานศาลยุติธรรมควรจะต้องมี นะครับนี่คือส่วนหนึ่งคือฝ่ายที่จะตรวจสอบอีกส่วนหนึ่งคือในฝ่ายบริหาร ผมเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรี ตรวจสอบด้วย หน่วยงานของท่านที่อยู่ก็คือปปง ในการตรวจสอบเส้นทางทางการเงิน นะครับ ก็ควรจะต้องให้มีการตรวจสอบเพราะอยู่ดีไปตรวจสอบถูกปฏิเสธลอยหรืออะไรเนี่ยมันก็ตรวจสอบไม่ได้แต่ถ้าเกิดสอบเส้นทางการเงินของคนรอบข้างเหมือนคดีบางคดีนะครับ ก็ที่ที่มีภาษาจะพูดนะตรวจสอบเรื่องเงินคนรอบข้างขึ้นมาแล้วก็ดำเนินคดีได้ ตรงนี้เรียกร้องให้ฝ่ายบริหารตรวจสอบถ่วงดุลตรงนี้ เราไม่ได้ มองถึงเรื่องตัวบุคคลนะครับแต่มองถึงเรื่องโครงสร้างการยุติธรรมเบื้องต้นในเชิงหลักการและจะทำเมื่อกี้ท่านเสรีบอกว่าจะมอบเรื่องนี้ให้ผมทำ นะครับผมถ้าที่ประชุมมอบผมจะทำอย่างตรงไปตรงมาด้วยจิตที่ใส นะครับไม่มีการรังเกียจไม่มีอคติใดทั้งสิ้นหาความจริงเพื่อวางระบบยุติธรรมของประเทศให้น่าเชื่อถือที่สุด นะครับเพราะถ้าปล่อยไปไม่เกิดผลดีกับประเทศเลยครับ และถ้าเกิดไม่จริงขึ้นมา เราก็จะยืนยันแล้วก็โต้แย้งหน่วยงานหรือองค์กรไม่ว่าในประเทศต่างประเทศที่มาทำให้เราเสียหาย แต่ถ้าจริงขึ้นไปศาลยุติธรรมต้องทำให้เป็นตัวอย่างด้วยในส่วนนี้ ครับเราก็ยืนยันอย่างนี้นะครับในเชิงหลักการครับขอบคุณครับ